ค่ะพี่น้อง จากสถานการณ์ผู้ใดขี่รถมากันโค้งโค้งกลับมันเป็นจั่งใด นี่ สังกะสีเฮือนผู้ใดล่ะบัดนี้ โอ้ ป้ายก็ล่มพี่น้อง เบิ่งวัดดูพุ้นน่ะ ต้นไม้โค่น แหม บักม่วง โอ้ ตาย้านพี่น้อง ฝนจั่งใดจั่งมาจั่งซี้ มาแบบ พุ้นน่ะ หลักตั้งแต่คิดเบิ่งแต่หลักอันนี้ หนักๆ ก็ยังโค่นเนาะ เออ หม้อนึ่งข่อย ปิวหมด ตาย้านพี่น้อง ตั้งฮ่มกัน โอ้ มันออกจากนี่ สังกะสี ปิวไปทางไหนเนาะบัดนี้ เป็นตาย้านแท้ ต้นไม้โค่นพี่น้อง แย่วนี่ ต้นไม้แหม ล้มคดโค้งทับทางหมดเลย เบิ่งป้ายเก็บอันนี้ พี่น้องเบิ่งในวัด แม่รถ แม่ทับต้นทับรถพร้อมพุ้นนะ อันนั้นก็หักลงมาค่ะพี่เนี่ย พุ้นนะ ป้า พี่น้องเสียหายหลาย จากพายุนะคะ พุ้นน่ะ รถเก๋งคันนั้นเป็นจั่งใดแน่เนาะบัดนี้ ใครอยู่รถคันนี้ รถคันนั้นแหมพี่น้อง เบิ่งดู น้องมองรถเก๋งคันนั้น นี่ใต้ต้น ในใต้พุ้นน่ะ นี่ต้นไม้โคน เลย ผูลงมาหมดเลย หักลงมาหมดเลย เบิ่งรถเก๋งคันนั้นเนี่ย รถผู้ใดบุ รถเก๋งผู้ใดบุ ต้นไม้ทับลงหั่น นี่ว่า ใครอยู่บ่ลง บ่ลงแฮง อันบ่ลงทับรถคักปานใด หลังคาบ่ เออ ของหนูกับปิวคือกัน เบิ่งนะ เบิ่งเขาจะ ของหนูกับปิว โอ้ มาแบบตาย้านฮ้ายเนาะ มีเขียวแล้วรู้เรื่องบ่ล่ะ ไฟกะดับ โอ้ ตาย้านฮ้ายเนาะ ฟ้ากะได้ บ่เคยพ้อพุ้นน่ะ หม้อเก็บมาฮอดเพีย ปิวมาฮอดพี้หมดเลย เดี๋ยวจะมาเก็บ <laughs> น้ำท่วม อันนี้น้ำ สังกะสีปิวมาหมดเพีย กระเบื้อง แต่กระเบื้องก็ยังนั่น ป้ายนี่จนโค่นพี่น้อง จากไม้หนักๆ ป้าบักบวงแหม เอ๊ะ ทางนี้เสาไฟ ทางที่เบิ่งดู โอ้ พี่น้อง อันตรายเด้อ คันเป็นจั่งซี้ คือจั่งว่าเพิ่นเคียดอีหยังมาสักอย่างนี่ล่ะ ฟ้าก็ได้ มาลงบุ่มบุ่มบุ่มเทื่อเดียว น่ะ สังกะสี <laughs> กะตา หมอนพุ้นเด้อเว้ย โอ้ย เพียสังกะสี มันปลิวมาพี้ติ สังกะสีพี่น้อง โอ้ พี่น้อง สูงสูง ต้นไม้อยู่นะ ลมทั้งลมทั้งอันพุ้นน่ะพี่น้อง แม่ยายเขียว ยายเขียว ฝาโอ่งเจ้าไปตกไสล่ะ <laughs> อ้าดู ต้นไม้ก็โค่นมึงเนี่ย ง่านี่ก็หักพี่น้อง ง่านี่ละหักลงมาเพีย ต้นไม้อันนี้มืดมั้งนะ ต้นนี้ยังเหรอเนี่ย ป้า บักม่วงต้นนี้คือเหนียวแท้ บ่หล่นเลย ต้นลำไยบ่
บ่ ที่ไหนอยู่ดาบอยู่ เออ เขาจะยังหัวแต่
งาหักครับ มันเรื่องเลย ผู้ใดมีเลื่อยตัดไม้ ตัดไม้เนี่ยนะ
ปาดต้น
เจ้าบ้านเลื่อยบ่ใหญ่ดอก ต้องเลื่อยใหญ่
มันมาตัดหมดแล้ว
เจ้าบ้านแหนงเนี่ย ตัดแหนงออก
นี่มันแย่งไป
ตันทางโคโลเลยพี่น้องนี่ สภาพ สังกะสีกะปลิว ต้นลำไยก็หัก ต้นชมพู่ก็หัก กำลังสำรวจ เก็บของเก็บสังกะสี สังกะสีผู้ใดเหี่ยแน่ผู้ <laughs> เก็บของไว้จังมาไล่เอา โอ้ พี่น้อง ตาย่าน ตาย่าน เบิ่งหลังคามีเขียวกับไปเพิ่น โอ้ พี่น้อง ไอ้อยู่ท่อระบายน้ำมันระบายเร็ว เบิ่งอันประตูโค้ง ตาย่าน อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเก็บของเข้าบ้านก่อน